แต่ละที่ยังไม่ยังสิได้อยู่นี่ หืม บวมได้หรอละ เพิ่นเสียมาบวมก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นเสียมาบวมก่อนเขาแบบต้องเอาไปกลนบวมก่อนค่ะเจ้า นะครับเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะครับเนาะครับอากาศว่า สิได้กินว่าบูหมากนี่พี่น้อง มัน หมากนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มามา มา
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง หมากนี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งอากาศสิจ้อยบอก ได้กินด้วยเนาะ ผู้หักแม่ได้กินด้วยนะโอ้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 เกี่ยวไปตัวเอาออกน้ำบ่เลี้ยงแดดครับเลี้ยงแดด มาส่องพี่พี่น้องมาส่องพี่ ลองมึงดู อันนี้เลี้ยงไป มัน บางนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มามา มา
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง หมานี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งอากาศสิจ้อยบอก จังได๋จังสิได้ ตะกร้อก็บ่มี โอ้ ได้เลยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อนมันสิบ่นี่ ไว้ก่อนไว้ก่อนโอ้ยวิ่งมีแต่อันนั่นบูหลังงามบ่ สนุกอันนี้ค่ะสนุกครับผมมองสนุกแล้วเนาะ เออกำลังเลี้ยงครับยาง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 ที่โยนที่ยางที่ถือกำลังเลี้ยงครับไปบุ้มให้ยายเขียวกิน มาส่องเบิ่งไหมดูแล้วเนาะ เออกำลังเลี้ยงครับยาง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 ที่โยนที่ยางที่ถือกำลังเลี้ยงครับไปบุ้มให้ยายเขียวกิน มาส่องเบิ่งไหมดู เอาไปบ่มก่อนเขาเจ้าสิบ่มก่อน เขาเจ้าสิเอามาไปบ่มนี่จาก ประกาศก็เลยสิมาไปบ่มก่อนนี่ บ่มได้แล้วล่ะ เพิ่นเสียมาบ่มก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นเสียมาบ่มก่อนเขาแบบต้องเอาไปกลนบ่มก่อนค่ะเจ้า นะครับเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะครับเนาะครับอากาศว่า สิได้กินว่าบูหมากนี่พี่น้อง นี่ แล้วท่านเหลียง เอาค่ะขอบคุณค่ะบอกอากาศโซ่บอกมองขอบคุณหลายๆจ้า ไม่อีกหมากเลย หมานี่พี่แต่พวกพี่น้อง ลูกงามเดือดเลี้ยงแล้วพี่น้องเห็นกัน เลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้วอันนี้ยื้อเอาเด้อ โอ้นั่นเลี้ยงหรอพี่น้องนั่น เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเรากัดเสียวไป อืม บ่มต้องเอาของนอกค้างก่อนพี่น้องเอาของนอกก่อน ไม่อีกหมากเลย หมานี่พี่แต่พวกพี่น้อง ลูกงามเดือดเลี้ยงแล้วพี่น้องเห็นกัน เลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้วอันนี้ยื้อเอาเด้อ เอาไปบ่มก่อนเขาเจ้าสิบ่มก่อน เขาเจ้าสิเอามาไปบ่มนี่จาก ประกาศก็เลยสิมาไปบ่มก่อนนี่ มัน บางนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มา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 
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง มานี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งออกกัดสิจ้อยบ่มได้แล้วล่ะ เพิ่นเสียมาบ่มก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นเสียมาบ่มก่อนเฮาแบบตอกมัน บางนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มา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 
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง มานี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งออกกัดสิจ้อยบักม่วงไปฝากพี่ฝากน้อง
ไม่ เนี่ย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ได้กินด้วยเนาะ ผู้หักแม่ได้กินด้วยนะโอ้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 เกี่ยวไปตัวเอาออกน้ำบ่ข้างนอกก่อน เนี่ยหักบักม่วง พี่หมากหนึ่งโอ้แต่ละนี่ ที่ยังไม่แย่งสีได้อยู่นี่ หืม เอาข้างนอกก่อน เนี่ยหักบักม่วง พี่หมากหนึ่ง โอ้นั่นเหลืองหรอพี่น้องนั่น เหลืองแล้วเหลืองแล้วเรากัดเสียวไป อืม บ่มต้องเอาของนอกทางก่อนพี่น้องเอาของนอกก่อน ม่วงไปฝากพี่ฝากน้อง
ไม่ เนี่ย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่บดีอากาศสิมาตายบักม่วงครับ เนี่ยบักม่วงบักม่วงเหลืองหรอพี่น้องเหลืองแล้วแต่ว่าเพิ่นหับเด้อพี่น้อง ก็สิหับปะนี่ เบิ่งเด้อก็สิหับนี่อีกหมากนึง หมานี่ปิดได้บ่พี่น้อง ลูกงามเดือดเหลืองแล้วพี่น้องเห็นบ่น่ะ เหลืองแล้ว เหลืองแล้วอันนี้ยื้อเอาเด้อเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อนมันสิบ่นี่ ไว้ก่อนไว้ก่อนโอ้ยวิ่งขึ้นมีตันนั่นบูหลังงามบ่ สนุกอันนี้ถ้าสนุกครับผมมองสนุกบวมได้แล้วล่ะ เพิ่นเสียมาบวมก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นเสียมาบวมก่อนเฮาแบบต้องเอาไปกลนบวมก่อนค่ะเจ้า นะครับเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะครับเนาะครับอากาศว่า สิได้กินบ่บูหมากนี่พี่น้อง นี่ แล้วท่านเหลียง เอาค่ะขอบคุณค่ะบอกอากาศโซ่บอกมองขอบคุณหลายๆจ้า ที่จังได้จังสีได้ ตะกร้อกับบ่มี โอ้ ได้เลยโอ้ยน้องมองบ่ อากาศสิต้อยไปฝากพี่น้องเด้อ เด้อโอ้ย เนาะ โอ้ยสิบ่ได้ดึงเอาไปก้นบวมก่อนค่ะเจ้า นะครับเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะครับเนาะครับอากาศว่า สิได้กินบ่บูหมากนี่พี่น้อง บดีอากาศสิมาตายบักม่วงครับ เนี่ยบักม่วงบักม่วงเหลืองหรอพี่น้องเหลืองแล้วแต่ว่าเพิ่นหับเด้อพี่น้อง ก็สิหับปะนี่ เบิ่งเด้อก็สิหับ ซองวงไม้ด้วยพี่น้องซองวงไม้ด้วย คนไหนเลี้ยงแน่ ดูอันนี้ก็เลี้ยงไปเว้ยหมาว่าหันเอาลงคูหันคือเป็นเสียงเลี้ยงแล้ว แต่ว่าจ้องให้เลี้ยงจักหน่อยกันแต่ว่าขันว่าไปบ่มก็สิ แมงวันเจาะ เอาพี่น้องแมงวันเจาะอันนี้ก็เป็นเหลืองเหลืองเหลืองแดด มัน บางนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มามา มา
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง มานี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งออกกัดสิจ้อยนี่หาบ่พี่น้องยังดอกคนซ้อน
มา
โอ้ยอมกัดมาพอนะเอาสิเอา นานวางไว้อือมาหาอีกหาอีกโอ้หมานี่เลี้ยงไปโอ้ยหิว โอ้ยนั่นเลี้ยงหรอพี่น้องนั่น เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเรากัดเสียวไป อืม บ่มต้องเอาของนอกทางก่อนพี่น้องเอาของนอกก่อน อ่ะพี่น้อง มาเจียวหมากดึง มันสิได้บ่ยานมันรู้ให้เอาการเป็นผู้หับครับเดี๋ยวเบิ่งเลี้ยงเลี้ยงพี่น้องงามบ่ งามบ่ งามบ่ เอาการอ่ะพี่น้อง มาเจียวหมากดึง มันสิได้บ่ยานมันรู้ให้เอาการเป็นผู้หับครับเดี๋ยวเบิ่งเลี้ยงเลี้ยงพี่น้องงามบ่ งามบ่ งามบ่ เอาการ ได้กินนู่น ผู้หับแม่ได้กินนู่นนะโอ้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 เกี่ยวไปตัวเอาออกงามบ่ไม่อีกหมากเลย หมานี่กินแต่พวกพี่น้อง ลูกงามเดือดเลี้ยงแล้วพี่น้องเห็นบ่น่ะ เลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้วอันนี้ยื้อเอาเด้อ บดีเอาการสิมาต่อยบักม่วงครับ เนี่ยบักม่วงบักม่วงเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้วแต่ว่าเพิ่นหับเด้อพี่น้อง ก็ตีหับปะนี่ เบิ่งเด้อก็ตีหับเลี้ยงแดดครับเลี้ยงแดด มาส่องพี่พี่น้องมาส่องพี่ ลองดู อันนี้เลี้ยงไป เลี้ยงแดดครับเลี้ยงแดด มาส่องพี่พี่น้องมาส่องพี่ ลองดู อันนี้เลี้ยงไป มัน บางนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มามา มา
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง หมานี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งออกกัดสิจ้อยบอก โอ้ยนั่นเลี้ยงหรอพี่น้องนั่น เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเรากัดเสียวไป อืม บ่มต้องเอาของนอกทางก่อนพี่น้องเอาของนอกก่อน ส่องลงไม้ด้วยพี่น้องส่องลงไม้ด้วย คนไหนเลี้ยงแน่ ลูกอันนี้ก็เลี้ยงไปเว้ยหมาว่าหันเอาลงคูว่าหันคือเป็นเสียงเลี้ยงแล้ว เอาไปบ่มก่อนเขาเจ้าสิบ่มก่อน เขาเจ้าสิเอาหม้อไปบ่มนี่จาก ประกาศก็เลยสิหม้อไปบ่มก่อนนี่ มัน บางนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มามา มา
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง หมานี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งออกกัดสิจ้อยบ่มัน บางนี่สิได้กินว่าพี่น้อง
มามา มา
โอ้ยได้กินว่าบูพี่น้อง เบิ้ง หมานี่สิบ่ได้กินเบิ้งเบิ้งออกกัดสิจ้อยนี่หาบ่พี่น้องยังดอกคนซ้อน
มา
โอ้ยอมกัดมาพอนะเอาสิเอา นานวางไว้อือมาหาอีกหาอีกโอ้หมานี่เลี้ยงไปโอ้ยหิวบดีเอาการสิมาต่อยบักม่วงครับ เนี่ยบักม่วงบักม่วงเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้วแต่ว่าเพิ่นหับเด้อพี่น้อง ก็ตีหับปะนี่ เบิ่งแล้วก็สิห้านี่งามบ่พี่น้องยังดอกคนซ้อน
มา
โอ้ยอมกัดมาพอนะเอาสิเอา นานวางไว้อือมาหาอีกหาอีกโอ้หมานี่เลี้ยงไปโอ้ยแล้วเนาะ เออกำลังเลี้ยงครับยาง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 ที่โยนที่ยางที่ถือกำลังเลี้ยงครับไปบุ้มให้ยายเขียวกิน มาส่องเบิ่งไหมดู โอ้นั่นเลี้ยงหรอพี่น้องนั่น เหลืองแล้วเหลืองแล้วเรากัดเสียวไป อืม บ่มต้องเอาของนอกทางก่อนพี่น้องเอาของนอกก่อน เอาของนอกก่อน นะครับบอกม่วง <laughs> หนักหนึ่ง แต่ว่าจ้องให้เลี้ยงจักหน่อยกันแต่ว่าขันว่าไปบ่มก็คือ แมงวัน เจาะ เอาพี่น้องแมงวันเจาะอันนี้ก็เป็นเหลืองเหลืองแดด แล้วเนาะ เออกำลังเลี้ยงครับยาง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 ที่โยนที่ยางที่ถือกำลังเลี้ยงครับไปบ่มให้ยายเขียวกิน มาส่องเบิ่งไหมดู เอาไปบ่มก่อนเขาเจ้าสิบ่มก่อน เขาเจ้าสิเอาหม้อไปบ่มนี่จาก ประกาศก็เลยสิหม้อไปบ่มก่อนนี่ เอาไปบ่มก่อนเขาเจ้าสิบ่มก่อน เขาเจ้าสิเอาหม้อไปบ่มนี่จาก ประกาศก็เลยสิหม้อไป